สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมษลัคนาเมษในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนตุลาคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีการสลับที่ในบางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณเองได้เป็นไพ่ราชินีถือถ้วย เด็กถือถ้วย ไพ่10ไม้5ไม้ ไพ่ The Chariot เป็นไพ่ Four of Cups Eight of Pentacles ไพ่ The High Priestess แล้วก็ไพ่ The World อิทธิพลไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้เป็นไพ่3ถ้วย อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ The Tower ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะสำหรับตัวคุณเองได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยเนี่ยค่อนข้างมีจินตนาการมีความคิดมีในเรื่องของการแบบครีเอทีฟในด้านของความคิดจินตนาการการสร้างสรรค์ที่ดีถ้ามันเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แปลว่าตัวคุณเองมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางของการเก็บเล็กผสมน้อยกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โมเมนต์สิ่งต่างๆกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้นมีการเติบโตพัฒนาในเรื่องของสภาวะจิตวิญญาณความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้นอาจจะมีการปรับในการเรียนรู้มีความเข้าใจกันมากขึ้น เด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นการมองในโลกในมุมบวกมากขึ้นนะครับเหมือนกับเด็กคนนี้กำลังรังสรรค์ในเรื่องของจินตนาการความรู้สึกการคิดแต่มันก็จะมีความแฝงไปด้วยในเรื่องของจินตนาการและความเซนซิทีฟอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่เราอาจจะมีความอ่อนไหวง่ายนิดหนึ่งด้วยเช่นกันและคุณอาจจะดิวหรือคุยอยู่หรือคบอยู่กับคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกแล้วก็มีนด้วยเช่นกันนะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนนี้พยายามอดทนเข้มแข็งเอาไว้นิดนึงเนาะเพราะว่าตัวคุณเองอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการที่รู้สึกเหนื่อยอกเหนื่อยใจกับในเรื่องของภาระสิ่งต่างๆกับความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูไม่ค่อยตอบโจทย์กับในเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวคุณเองมากสักเท่าไหร่มีไพ่ Ten of Wands เกิดขึ้น Ten of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของการที่ตัวคุณเองรู้สึกเหนื่อยกับการแบกภาระกับในเรื่องของความรู้สึก ต่อให้คุณทำดีแค่ไหน ต่อให้คุณทำแล้วมันมีอะไรที่เหมือนกับเติมเต็มความรู้สึกหลาย ๆ อย่าง แต่รู้สึกว่าทุกอย่างมันดูเหมือนติดแล้วก็ขัดไปหมดทุกอย่าง ดูเหมือนไม่ค่อยเป็นใจอะประมาณนี้นะครับ10ไม้หมายถึงการเหนื่อย การหนัก การแบกภาระ ความรู้สึกเหนื่อย คุณอาจจะต้องพยายามละทิ้งความรู้สึกในสิ่งต่างๆ มากกว่านี้ มีไพ่ใบนี้ด้วยนะครับ Four of Cup Four of Cup แปลว่าคุณอาจจะมองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะคาดหวังนะครับ มากจนเกินไป แต่สิ่งที่คุณได้รับมันกลับตรงกันข้าม คุณกลับมันเป็นภาวะของความรู้สึกเหนื่อยแล้วก็หนักแทน แทนที่เราจะรู้สึกว่าดี แต่เรากลับรู้สึกเหนื่อย เพราะว่าเราเริ่มมีความรู้สึกคาดหวังมากขึ้น มีความรู้สึกอยากได้ มีความรู้สึกแบบอยากจะเติมเต็มความรู้สึกกับตัวเองมากขึ้น แต่เรารู้สึกว่าเราใช้อารมณ์จนเกินไปกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจ บางคนอาจจะคิดว่าหนูผมไม่ได้ใช้อารมณ์กับการตัดสินใจ คุณไม่ได้ใช้ก็ดีแล้ว ไพ่แค่บอกว่าถ้าคุณใช้อารมณ์ มันอาจจะทำให้ตัวคุณยิ่งยากแล้วก็ลำบาก สิ่งที่คุณใช้อารมณ์รู้ไหมครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไพ่ The Tower The Tower แปลว่าคุณจะเป็นคนที่พังทลายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง เหมือนแม่มดคนนี้กำลังใช้คาถากับการพังนะครับ คือใช้อำนาจในเรื่องของการคิดในการตัดสินใจทำให้หอคอยเนี่ยพังลงมา ไพ่มันอยากจะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าถ้าตัวคุณเองใช้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมากจนเกินไป กับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการกดดันกับความรักความสัมพันธ์ มันอาจจะเกิด5ไม้เกิดขึ้นด้วย5ไม้คือคุณอาจจะมีความรู้สึกขัดแย้งเคมีไม่เข้ากันนะครับลงไม่ลงรอยกัน มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีการโทษกัน มีปัญหากัน มีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูเหมือนกับทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้ จริงๆแล้วอ่ะไพ่ The Tower ก็แปลว่าทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วนะ ค่อนข้างใหญ่โตเลยทีเดียว แล้วถ้าเกิดมากับ5ไม้เนี่ยมีความรู้สึกที่แบบปะทะกันค่อนข้างเยอะ คุณต้องระมัดระวังมากๆหน่อยสำหรับชาวเมษ เพราะว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคม คุณอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีปัญหา มีความรู้สึกแบกภาระ แล้วก็เหนื่อย แล้วก็หนักกับในเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกที่ไม่ได้ดั่งใจ ดังนั้นคือสิ่งที่คุณควรจะทำได้คือข้อแรกนะครับ ไม่ควรคาดหวังกับในเรื่องของสิ่งที่มันจะเป็นไปตามสิ่งที่คุณนั้นต้องการมากจนเกินไป เพราะคุณคาดหวังคุณอาจจะนอย แล้วก็รู้สึกเหมือนกับคาดหวังไปแล้วมันก็ผิดหวัง แล้วก็ไม่ได้อย่างที่หวัง แล้วก็สูญเสียในเรื่องของ mindset ความรู้สึกสิ่งต่างๆ แบบนี้เป็นต้น ดังนั้นเนี่ยไพ่อยากจะบอกว่าถ้าอะไรมันเป็นสิ่งที่คุณนั้นปล่อยวางได้ คุณก็ควรจะต้องปล่อยวาง มีไพ่แบบนี้คือไพ่ The World The World เนี่ยเป็นไพ่ของการแก้ไขปัญหา ถามว่าแก้ไขอย่างไร The World หมายถึงไพ่ของการจบสิ้นและการเริ่มต้น คุณต้องรู้จักปล่อยวาง คุณต้องรู้จักซึมซับพลังงานจากจักรวาล จากธรรมชาตินะครับ เพื่อที่เราจะได้มีในเรื่องของการปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งที่ดีเกิดขึ้น ถ้าเกิดเรามองอะไรในด้านที่แบบดีเกินไปหรือร้ายเกินไป มันก็อาจจะทำให้เกิดการทำร้ายตัวเองได้ ถามว่าการทำร้ายในที่นี้มันคือการทำร้ายยังไง คือจริงๆแล้วการทำร้ายตัวเองมันหมายถึงการมี mindset ที่ผิด พอเวลาคุณติด mindset ของคุณที่มันเป็นในด้าน negative เนี่ย สุดท้ายคุณก็จะผิดหวัง ผิดหวัง ผิดหวังไปเรื่อยๆ สุดท้ายคุณก็รู้สึกว่าคนนี้ก็ไม่ใช่ คนนั้นก็ไม่โดน คนนี้ก็ไม่โอ รู้สึกว่าอะไรก็ไม่ดีไปหมดเลย เพราะ mindset ของคุณเนี่ยมันติดลบ มันภาพจำ รู้ไหมครับว่ากระบวนการของร่างกายเนี่ย คือมันจะเป็นลักษณะของการที่ว่าตัวคุณเองคิดลบเท่าไหร่ ตัวคุณเองจะยิ่งทวีความติดลบมากเข้าเท่านั้นนะครับ มองอะไรก็จะลบไปหมดเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ แล้วเราจะยิ่งลืมยาก เพราะว่าการที่เราอะไปติดภาพจำเนี่ย สมองเราเนี่ยจะ memory เอาไว้ว่าคุณน่ะชอบในเรื่องของการติดลบ งั้นสมองเขาก็สั่งให้คุณติดลบตลอดเวลา แบบนั้นเป็นต้น อันนี้มันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ใช่ทางไสยศาสตร์ ไม่ใช่ทางใน ไม่ได้ทางอะไรทั้งนั้นแต่มันเป็นการที่คุณจดจำในสิ่งที่มันไม่ดี คุณก็จะติดภาพลักษณ์กับสิ่งไม่ดีเนี้ยตลอดชีวิต ติดไปตลอดชีวิตจนกว่าคุณจะเข้าใจและหลุดพ้นมันได้ ดังนั้นถ้ามันมีอะไรที่เข้ามาแล้วเป็น negative คุณควรจะต้องปล่อยวางความรู้สึกจากไพ่ The World The World เนี่ยเป็นการซึมซับพลังงานในด้านที่บวกในด้านที่ดีนะครับ แล้วตัวคุณเองจะปล่อยวางได้ เพราะถ้าเกิดคุณยึดติดคุณก็จะรู้สึกเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา แล้วก็รู้สึกท้ออยู่ตลอดเวลา เพราะทำอะไรไปก็ไม่ มันไม่ได้รับผลในสิ่งที่ดี เพราะเราทำในแต่ด้านลบไง แต่ถ้าเกิดเราพยายามเปิดมุมมองในทางบวก มันก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีในทางไพ่คือ3ถ้วยเกิดขึ้น 3ถ้วยเนี่ยแปลว่าความยินดีการเฉลิมฉลองความรู้สึกแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับมีอะไรที่แบบเป็นความนิยมชมชอบในสิ่งที่ดีขึ้น เป็นอะไรที่เหมือนกับได้รับการยอมรับมากขึ้น เป็นอะไรที่เป็นการเปิดหูเปิดตาการเฉลิมฉลองในสิ่งที่ดี คุณลองเปรียบเทียบ3ถ้วยกับไพ่4ถ้วยดูสิ 4ถ้วยคืออะไรครับ พารานอย รู้สึกอะไรก็ไม่ดี ไพ่เนี่ยมี ทั้งหมด4ถ้วย 4ถ้วยเนี่ยไม่เหมือนกันเลย ทั้งที่ถ้วยก็สวยเหมือนกันหมด แต่ชายคนนี้กลับรู้สึกกุ้มอกกุ้มใจ รู้สึกเลือกไม่ได้ รู้สึกตัดสินใจไม่ถูก รู้สึกเหมือนพารานอยอยากได้ที่ดีกว่านี้ ทั้งที่ตามจริงแล้วไพ่มันก็สวยงามทั้งหมด แต่ไพ่เนี่ย3ใบเนี้ยเห็นไหมครับ เหมือนกันทุกใบเลย แล้วก็เฉลิมฉลองกัน มีความรู้สึกยินดีปรีดา มีความรู้สึกแบบเปิดรับ เห็นไหมครับ คุณเลือกเอาว่าคุณจะเป็นแบบไหน คุณจะยังจมอยู่ในอดีต หรือคุณจะเลือกที่จะสดใสร่าเริงออกไป เจอกับสิ่งที่ดีกว่านะครับ แบบนี้เป็นต้น ไพ่อยากจะบอกว่าการปล่อยวางของคุณเนี่ยมันจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างมี mindset มีเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆที่ดีปรับได้จูนได้เราก็สามารถที่จะลงตัวในสิ่งที่เหมือนกับเป็นไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะครับมีไพ่ The High Priestess เกิดขึ้น The High Priestess เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงไพ่หมอดูดังนั้นชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะครับใครที่ตัดสินใจไม่ถูกบอกไม่ถูกกับในเรื่องของความคิดหรือไม่สามารถแบบตัดสินใจอะไรได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดรู้สึก move on ไม่ได้รู้สึกเหมือนกับเป็นกังวลอะไรแบบนี้นะครับคุณก็อาจจะต้องปรึกษาผู้รู้คุณจะปรึกษาหมอดูก็ได้คุณจะปรึกษาโค้ชความรักก็ได้คุณจะทำอะไรก็ได้ที่มันทำให้เกิดการฟื้นฟูหรือไพ่ใบนี้ยังหมายถึงตัวตนของตัวคุณเองได้หมายถึงตัวคุณเองเนี่ยควรจะต้องตกผลึกคิดอะไรทำอะไรด้วยสติความรู้สึกสิ่งต่างๆที่ดีอย่ามัวแต่พารานอยอย่างที่บอกไปอย่ามัวแต่คิดมากอย่ามัวแต่วิตกกังวลเราจะต้องหันมานะครับใส่ใจตัวเองรักตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็พยายามปลดปล่อยพลังงานพยายามเรียนรู้ปรับทุกอย่างให้มันเข้ากันแล้วตัวคุณเองจะได้เห็นแสงสว่างนะครับเห็นไหมครับเทียน2อันนี้คือหมายถึงผู้ให้คำแนะนำและก็เป็นแสงสว่างที่นำพาชีวิตให้กับตัวคุณนั้นหลุดพ้นจากปัญหาแล้วก็อุปสรรคทั้งปวงอิทธิพลของไพ่ The Chariot มา Chariot เนี่ยแปลว่าการทำในเรื่องของการสมดุล balance ให้ดีเพราะบางทีเราอาจจะเดินมาถึงณจุดเปลี่ยนนะครับมันอาจจะมีทางซ้ายมีทางขวาหรือมีทางตรงคุณจะเลือกที่จะไปทางไหนครับบางทีเราออกจะไปทางซ้ายเพื่อเราอาจจะอยากไปทางลัดหรือเราจะไปทางขวาที่เราอยากจะไปในเรื่องของการไปถึงจุดเป้าหมายเริ่มต้นในสิ่งที่คุณนั้นต้องการแต่บางทีแล้วเราก็ไม่รู้นะว่าทางไหนคือทางที่ถูกต้องเพราะว่ายาวทางมันยังอีกยาวไกลถูกไหมครับเราก็ทำได้แค่ค่อยๆเดินไปดังนั้นเนี่ยการคิดการตัดสินใจ mindset เนี่ยสำคัญที่สุดถ้าเรามีการมองการไกลในระยะยาวมันจะทำให้ตัวคุณไปถึงจุดมุ่งหมายเป้าหมายที่ถูกต้องโดยที่ไม่ต้องซิกซักไปทางใดไพ่ The Chariot เนี่ยคือไพ่ของการที่ทำสมดุลแล้วก็ balance อีกหนึ่งใบที่ทำให้เกิดความรู้สึกในสิ่งที่ดีนะครับเราก็สามารถเผชิญหน้ากับความจริงกับในเรื่องของการเดินทางการแสวงหาสิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดลักษณะของความสุขความสมหวังอย่างที่คุณต้องการได้นะครับมีไพ่ใบ ราชินีถือถ้วยมาด้วย คุณสมบัติเด่นคุณสมบัติที่ดีของราชินีถือถ้วยเป็นอะไรที่เลอค่ามากราศีกรกฎพิจิกมีนนะครับอาจจะเป็นคนที่คุณดิวอยู่เพราะว่ามีราศีธาตุน้ำมากที่สุดที่มีโอกาสที่จะดิวกับตัวคุณได้ราชินีถือถ้วยแปลว่าผู้อดทนอดกลั้นกับในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆผู้เสียสละ ถามว่าแล้วทำไมเราต้องเป็นผู้เสียสละด้วยล่ะในเมื่อเขาก็ต้องเสียสละกับเราบ้างใช่ครับบางทีมันก็ต้องมีการ save me save you อ่ะหมายถึงว่าเราก็ต้องแบบมีการช่วยเหลือกันและกันที่ดีเนาะแต่ถ้าเกิดเราเป็นราชินีถือถ้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าเหมือนกับเปิดโลกให้กับตัวเขามากขึ้นแล้วก็การใส่ใจการดูแลการ take care มันเป็นอะไรที่มันเป็นมนต์เสน่ห์ที่ทำให้เขารู้สึกแบบหลงไหลและก็คลั่งไคล้กับตัวเราโดยที่เราไม่ต้องไปทำเสน่ห์อะไรทั้งนั้นตามจริงแล้วตัวคุณเองมันก็มีเสน่ห์อยู่ของตัวคุณนั่นแหละทุกคนมีเสน่ห์ของตัวเองถึงแม้เราจะไม่สวยไม่หล่อแต่เราก็สามารถมีเสน่ห์ด้วยตัวคุณเองได้ขอให้เราเป็นคนที่ใช่สำหรับตัวเขายังไงซะคุณก็ยังมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีสามารถที่จะมีความสุขความหวังของการลงตัวเพราะถ้าเกิดคุณพยายามอดทนอดกลั้นคุณก็จะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการก็คือไพ่1เหรียญ1เหรียญคือหมายถึงเหรียญประทานพรหมายถึงการได้รับหมายถึงการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากเพศตรงข้ามได้รับการแบบ ดูแลเอาใจใส่หรือการแบบให้การ take care ดูแลสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งใดคุณจะได้รับสิ่งเหล่านั้นจากไพ่1เหรียญนะครับ1เหรียญหมายถึงความมั่นคงหมายถึงความสำเร็จหมายถึงความที่ตัวคุณเองนั้นจะได้รับในสิ่งที่ดีตอบแทนกลับมาเช่นกันดังนั้นไพ่อยากจะบอกว่าถ้าเรารู้จักที่จะปล่อยวางแล้วก็พยายามเปลี่ยน mindset ของตัวเองนะครับแล้วก็เรียนรู้กับในเรื่องของสัจธรรมของความรักความสัมพันธ์แล้วตัวคุณเองจะมีความสุขความหวังมากกว่าที่เป็นนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ